บอกว่าไปสวีท สวัสดีปีใหม่ด้วยวันนี้ดีใจมากที่หนุ่มสาวชาว AF9 มากันหมดเลย
ค่ะสวัสดีปีใหม่พี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีปีใหม่
สวัสดี
แจ๊กกะลี
พี่แจ็คด้วย
ปีใหม่
นด้วย
นะคะ
พี่แจ็ค
ค่ะ
ค่
ครับ
แล้วก็แฟนๆทีวีพูลด้วยค่ะได้
ะ โอ้ วันนี้สวยหล่อกันทุกคนเลย
โอ
โอ
้
แต่คอนเซ็ปต์เป็นสีชมพูเหรอคะ
ชมพูวิ่งมาเลยครับผม
ใช่เป็นตัวแทนจาก True Vision ค่ะวันนี้
ค่ะใครหล่อสุดคะวันนี้
อืม
โอมฮะ
โอ้
โอ้
ย
ย ก็มีกันอยู่แค่สองคน
ก็ใช่ย่อยที่ไหนแล้ว
อ่า
ใครจะบอกใครสวยสุด
พี่แจ็ค
สวยพอกันแหม
พี่แจ็คสวยสุด
นี่เป็นเด็กดอยนิดนึงค่ะถืออะไรในมือคะเนี่ย
ไม่น่ารักมาก อันนี้จะเป็นกระเป๋าของทูค่ะใช่
กระเป๋าค่ะเป็นที่ระลึกค่ะ
อันนี้
บรรจุของได้เยอะมาก
ระลึก
ระลึก
ใช
เดี๋ยว่ยืนผิดที่พาต้องคนนี้
โอ้ย
ตายเลย
แล้วจะบอกว่าสองคนนี้ก็ถือกันอยู่สองคนด้วย
เนอะ
อ่า
สินสอดทองมั่นเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่ใช่
อะไรอันนี้อะไร
กระเป๋ากระเป๋าครับ
กระเป๋า
ค่ะยังไงบ้างคะ
เอาไว้ใส่ของครับผม
ใส่ของ
นึกว่าใส่ใจ
อ้าวว่าแล้ว
ใจตัวเอง ยังไงบ้างเอาชูได้ขายของได้
เออ โอเคค่ะ
เปิด
นี่
นี้
ข้างในเป็นอย่าง
นี่นะคะ
อันนี้เอามาแจกบอก
ใบใหญ่มาก
ถุงกู้ภัยครับ
ดูค่ะสะพายแล้วกิ๊บเก๋มากดู
ขายของ
แกมาผิวเผินนี่เหมือนถุงยังชีพยังไงไม่รู้นะ
มา
ไม่ก็บรรจุของได้เยอะไง
อ๋อใช่ใช่
เหมาะมากใช่ค่ะ
ก็วันนี้มาขอบคุณในตัวแทน True Vision
ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งแต่ละคนก็อย่างที่ทราบแฟนคลับทีพูโอเหนียวแน่นมาก
ครับ
อืมขอบคุณค่ะ
เริ่มจากไอก่อน
ค่ะ
แฟนคลับก็พูดถึงเยอะ
ค่ะ
เรื่อง MV ตอนนี้กลับมายังคะ
ยังไม่กลับมา
หายไปจาก YouTube
หายไปค่ะก็คิดว่าสงสัยจะต้องมีการลงกันใหม่แล้วก็ดูกันใหม่ค่ะเพราะว่า
เอา
แบบว่ามันหายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอากลับมายังไงเพราะ
อ๋อ
YouTube ก็ไม่ใช่ของคนไทยใช่ไหมก็ยากนิดนึง
เนาะ หลอมละลายก็รอกันอยู่นิดนึงเนาะ
ค่ะใช่ใช่ตอนนี้ก็ดู MV คนอื่นด้วยก่อน
ใครละอ่ะอันนี้ถ่ายไปบ้างแล้วถ่ายสองคนนี้
ใช่
พรุ่งนี้ครับผม
โปรโมท
ข่าวดียังก็ได้ลูกโอ๊ยตาย
อะไร
บอกใบ้อะไรหรือเปล่า
ใช่
อะไร
คริสต์มาสนี้แต่งงานแล้วค่ะ
ไม่ใช่
อ่ะยังไง
พรุ่งนี้ครับ MV ออกแล้วครับผม
ค่ะ
ได้ก็รอติดตามชมกันเอ้ยชม <laughs> รอติดตามชมกันครับ MV อย่าเพิ่งเซโนครับผมก็
ค่ะ
ค่ะเป็นตอนถ่ายนางเอก
สุด
MV สวยเท่าเนทไหม
ๆก็น่ารักพี่น่ารักดี
แววเลยทีเดียว
เล่นมินิคอนเสิร์ตมาเมื่อวาน เล่นมินิคอนเสิร์ตมานี่เสียงป่วยเลยอ่ะ
เออดี
ก็น่ารักดีครับ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใน MV
ก็ ขอคำแนะนำจากน้องเขาตลอดแหละว่าเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
แต่ก็เล่นได้อยู่แหละ
อืม
ก็โอเคครับ
แต่หน้า หายบวมแล้วเนาะ
<laughs> หายแล้วครับ เดี๋ยวรออีกข้างหนึ่ง
<laughs> จะบวมอีกข้างหนึ่ง
แต่ของเนสก็ MV วันนั้น
ใช่ค่ะ ถ่ายไปแล้ว ใช่ที่วันนั้นพี่แจ็คได้ไปเยี่ยมชมกอง
พระเอกหล่อมาก
ไอ้ใหญ่เห็นไหมไม่สนใจน้องๆเลย
ไหน
ไม่ก็
เอาด้วย
เดี๋ยวรอติดตามค่ะเดี๋ยวก็จะได้ปล่อยออกมาให้ได้รับชมกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ น่าจะปีนี้หรือปีหน้าไหมคะ
ปีหน้าค่ะ
ค่ะ
ใช่อดใจรออีกนิดนึง
ชื่อเพลงว่า
เพลงแห่งหัวใจค่ะ
จริงๆพี่ว่าหนูน่าจะร้องหมอลำซิ่งนะ
ได้หมด ยาวยาวยาวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ เขายังไม่ร้องเลย
อย่าเปิดอย่ามา
ตอนนี้อย่ายอมแพ้นะคะยาของพี่
ครับก็ของผมเนี่ย MV ก็ได้ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ในช่วงขั้นตอนของการตัดต่อ แล้วก็จะ on air เนี่ยตอนปีหน้า
อ๋อ
ครับผมแล้วเขาบอกว่า MV ของไบร์ทเนี่ยผมแอบมีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วยนิดนึงนะ
ไอ้
แล้วติดตามดูขายให้น้อง
ย
พวกเราทุกคนก็มีส่วนร่วม
ขายของให้น้อง
ไปแจมด้วยเหรอ
นะคะ
ใช่ของ MV ผมเนี่ยจะมีน้องๆ12 คนอยู่ในนั้นด้วย แต่ไม่บอกว่าทำอะไรก็ต้องไปดูกันเอง
ใช
นี่หรือเป็นพี่ตาบอยสเกาว่าเสียงแหบใช่
่
ไม่ใช่ มันเพิ่งจบมินิคอนเสิร์ตมาแล้วผมก็ทุ่มสุดตัว
เฮ้ย ไม่นะไม่นะ
เป็นตั้งแต่ในบ้านนะได้ค่ะ
คือไม่เห็นแหบมาตั้งนานแล้วนะ
ไม่ก็พูดอย่างนี้เพื่อโปรโมทมินิคอนเสิร์ตของเราด้วยจะได้ต่อไปอะไรอย่างนี้ มีแน่เอกนอนแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะรอติดตาม
แบบว่าเมื่อวาน
มีแต่อาจจะไม่ใช่ของพี่ซันนี่ไง เขาจ้างคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไป
เราจะบอกว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามภาพเนาะแต่ว่าเมื่อวานจัดเต็มมากเป็นซานต้าซานตาคลอสกันหมดเลย
ใช
ใช
ถูกต้อง
่
ใช่พี่แจ็ค
่
ค่ะ
ก็ได้ไปดู
เย้
เย้
จัดหนักกันมาก
ถูกต้องผมแต่งเป็นซานตาคลอสเต็มตัวเลยครับทั้งหนวดทั้งอะไรเข้าปงเข้าปากเข้าจมูก
ต้อนรับคริสต์มาสด้วย
หายใจนี่ไม่
ของใบก็โหหลุดรั่วสุดๆครับ
ค่ะไหนๆพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสค่ะถ้าเลือกได้อยากได้ของขวัญอะไรจากซานต้า แต่ละคนเลย
พี่ไอ้
เริ่มก่อน
พี่ไอ้ก่อนพี่ไอ้เริ่มก่อน
ต้องเป็นสิ่งของไหมครับหรือยังไง
อยากได้หลายอย่าง
หรือจะเป็นเนสก็ได้
อันนั้นได้แล้วไหม ไม่ ได้ใจ
อ้าย อ้ายอ้าย
ของเนสมาแล้วอะไรอย่าง
โอเคโอเค
โอ
นี้
้
พี่ก็โอ
เออ
โอ้สงงเลย
พี่ไอ้เอาพี่ไอ้
นี่เขินแทนนะหน้าแดง พี่ไอ้ก่อนว่าดึงเพลงให้ได้คิดไงนิดนึง
เอาพี่ไอ้ก่อน
อยากได้งานเยอะๆแล้วนะคะแล้วก็อยากได้ MV กลับมา เสียดายวิว
โอ้เนาะกี่วิวแล้วนะหลอมละลาย
ค่ะ ประมาณเกือบแสนแล้วค่ะ
โอ้นะกลับมานะคะ YouTube come on
มาค่ะถ้ายังไม่กลับมาก็ดูใน
Come on
True Music ไปก่อนค่ะ
อ่า
ค่ะ
ได้ค่ะนี่ก็ขอให้มีคนรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้ตลอดไปค่ะ แล้วก็รอชม MV นี้แล้วก็ขอให้ชื่นชอบด้วยนะคะ
สุขภาพด้วยเนาะ
สุขภาพขอให้ หายโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดเลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ของใบก็เช่นกันครับขอให้อยู่ใน วงการนี้นานๆแล้วก็มีงานมาเยอะๆไม่มีวันหยุดสักวันหนึ่ง <laughs> แล้วก็ขอให้ตัวเองนี่มีความสุขมากๆดีกว่า
อ่า
อวยพรตัวเอง
ซันนี่
ของครับของผมก็ไม่ขออะไรมากขอเป็น ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ความรักจากแฟนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็จากสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาค่ะ
Merry Christmas
มากค่ะ
ตัวแทนกัน ทีวีพูใช่ไหม ป่ะพักหน่อย